ที่นี่คือเขาวังราชบุรี เป็นโบราณสถาน เป็นวังเก่าสมัยรัชกาลที่ห้า มีพระพุทธรูปเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ สิบสาม องค์ เป็นจุดชมวิว ดูเมืองราชบุรี สามร้อยหกสิบ องศา นับว่าเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองราชบุรี ซึ่งใครๆก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าจะมีพระบรมมหาราชวังสมัยรัชกาลที่ห้าตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย ราชบุรีไม่ใช่ได้มีดีแค่โอ่งครับ เพื่อนๆ เชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาวังราชบุรีฮะ สมัยก่อนตรงนี้เป็นพระราชวังครับ สมัยรัชกาลที่ห้า ที่นี่ก็จะมีพระอุโบสถโบราณฮะ ไหว้พระ สิบสาม องค์ศาลาลอย ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี่นะฮะ ขึ้นไปนิดเดียว เพราะเรามาจอดรถข้างล่างได้ รถมันก็วิ่งวนขึ้นไปได้ครับ เนี่ย ศาลาตรงนี้ก็ร้อยสองปีครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นฮะ สังเกตครับ ขึ้นได้สองทางนี่ครับ มันวนไปหากัน เดี๋ยวขึ้นไปชมครับเพื่อนๆ เขาวัง วัดเขาวังราชบุรีฮะ หมู่กุฏิสงฆ์ข้างล่างก็จะทาด้วยสีเหลืองครับ เป็นเก่าแก่ครับที่นี่ รอบๆที่เป็นกุฏิไม้ก็ทรุดโทรมไปฮะ มีโรงเรียนปริยัติธรรมฮะที่นี่ เป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งครับ แต่ก่อนเป็นพระราชวังครับ ปัจจุบันเป็นวัด พระอุโบสถครับผม ดูแล้วไม่น่าจะเปิด เดี๋ยวผมจะดูว่าเปิดหรือเปล่า เห็นกุญคล้องกุญแจไว้อยู่ ศาลาตรงนี้เป็นพระพุทธรูปฮะ ปูนปั้น อ่ะ เก่าแก่ครับที่นี่ ศาลาก็สร้างเมื่อ สองสี่เจ็ดสี่ฮะ เป็นวังฮะ เป็นสังเกต อ่า ก็ที่พักหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยฮะ คือเป็นวังเก่า ด้านข้างก็สามารถ ชมวิวเมือง ราชบุรีได้เลยค่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงหอระฆังฝั่งนู้นฮะ ได้รับการบูรณะต่อเนื่องครับจริงๆของเก่าเท่านั้นแหละที่สร้างไว้เนี่ยสองสี่เจ็ดสี่ สองสี่เจ็ดห้านั่นครับ แต่เนื่องจากเป็น วัดหลวงเนาะก็ได้รับการบูรณะสวยงามครับ ด้านหลังก็ไม่รู้เสร็จหรือยังผมเคยมาแล้วก็ บูรณะอยู่นะฮะ ฝั่งนี้จะชมเมือง ราชบุรีได้ทั่วนะฮะ นี่ตัวเมืองราชบุรี นี่ครับ พระตำหนักก็อยู่ด้านหลังฮะ ปัจจุบันก็บูรณะผมมาก็ไม่ได้เคยได้เข้านะครับบูรณะนี่ก็ยังไม่เสร็จครับ ก็บูรณะอยู่ เนี่ย ถ้านึกถึงก็เป็น เขาวังที่ เพชรบุรีฮะ เขาวังตัวนั้น เนี่ย นี่ก็ เสร็จไปเยอะแล้วครับ เริ่มทาสีเริ่มอะไรแต่ไม่ได้เปิดให้ชมครับน่าเสียดาย อากาศดีครับวันนี้อากาศเย็น สังเกตเก้าอี้ที่นี่นะครับเก้าอี้โบราณนะฮะสองห้าหนึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ย หาชมได้ยากแล้วครับเก้าอี้แบบหินอ่อนแบบเนี้ย ปั้นขึ้นแล้วก็ทำชื่อของผู้บริจาคติดไว้เลย นี่ฮะ ที่นี่อ่ะที่เจอ สองห้าหนึ่งหนึ่งครับ เราอยู่บนยอดเขาครับกุฏิก็จะลดหลั่นลงไปข้างล่าง เดี๋ยวไปไหว้พระ สามองค์ครับ ตรงทางขึ้น รอบๆเป็นอาคารศาสนสถานนะนี่สูงนะครับดูดิ เราอยู่บนยอดนี้ พระพุทธรูปสิบสามองค์นี้ก็ ทั้งหมดได้เก็บมาไว้ที่ศาลาตรงนี้ฮะมันมีมาก่อนที่จะเป็นเขาวังนั่นแหละครับ สร้างขึ้นจากปูนปั้นฮะแล้วก็มาบูรณะใหม่แล้วก็มาตั้งไว้ที่นี่ ก็มีประวัติให้เราอ่านอยู่ที่นี่ครับ ตามประวัติก็ สมัยรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับ ก็ได้รับการบูรณะมาเรื่อยมีอาคาร ก่ออิฐถือปูนมาครับผม สวยงามครับส่วนลุงออสก็ เริ่มละเลงขอพรแล้วครับ วันนี้วันครูพรุ่งนี้วันหวยออกครับ ลุงออสก็พอได้กราบไหว้แล้วก็ เห็นของเก่าไม่ได้ครับ ลุงออส ของเก่า ที่เป็นพระเป็นอะไรเนี่ยของเก่าอีกที่หนึ่งที่ลุงออสเขานับถือบูชาอยู่ก็อยู่ที่บ้านเขาครับ ของเก่านั้นทิ้งก็ไม่ได้ครับของเก่า ให้ทายครับคืออะไรเพื่อนๆลุงออสก็โอ้โห ดูแลตลอดชีวิตแล้วของเก่าลุงออส ปัจจุบันก็ยัง บูรณะกันอยู่ครับ นี่ฮะสวยงามครับเสียดาย ข้างในไม่รู้มีอะไรบ้างเนาะ ครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะกลับทางนี้ฮะวันนี้ทางลง ลอดอุโมงค์ภูเขาลงไป ครับนี่ครับ ออกถนนด้านข้าง จุดนี้ก็ชมวิวเมืองราชบุรีทั่ว นะฮะมองเห็นเมืองราชบุรีทั่วเลยมุมนี้ ทางนี้ก็ออกกลับ ลานจอดรถด้านหน้าได้ครับ เขาจะมีถนนรอบรอบอ่า เขาวังนี่ฮะ แทบแทบจะเป็น ยอดเขาขึ้นไปแล้วฮะ ด้านข้างก็เป็นกุฏิเก่า กุฏิก็สมชื่อไปเป็นวังแล้วฮะด้านข้างนี่คือเป็นที่อยู่อาศัยนะฮะของพระ เป็นกุฏิเก่าฮะ รอบ นะนี่ฮะเก่าแก่มากครับนี่ก็จะลดหลั่นลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆ สร้างอยู่บนหินครับที่เราลงมาก็อยู่ชั้นบนนี่ฮะ ซ้ายมือ รอบๆวัดนี่ครับจะมีเนี่ยเป็นอุโมงค์ลึกลงไปอย่างนี้ฮะ ลึกไปไม่มีนู่นเป็นบ้านคนเป็นที่พัก ลงลดหลั่นไปตาม ตามเนินเขาที่เราอยู่บนเนินเขานี้ครับผม อ่า นี่ฮะเป็นที่พัก ที่พักของสงฆ์ของอะไรปิดน่าจะปิดทิ้งร้างเพราะว่าบางบางจุดมันเป็นไม้ นะฮะยังมองเห็น ครับมันจะเป็นหน้าผาสูงฮะนี่ผมเดินออกมา
ข้างล่างเป็นโรงเรียน
อ่าบ้านก็จะเป็นลดหลั่นลงไปเสาสูงนี่ฮะ เห็นก็มีคนอยู่อาศัยครับ ด้านล่างก็คือเมืองราชบุรีครับผม จุดด้านบนบนวัดครับ จากนี้เราเดินลงไปก็รถจอดรถตรงนู้น เก้าอี้แบบเนี่ยมันจะ สมัยโบราณเจ้าเก้าอี้สมัยโบราณจะเหลือให้เราชมเยอะครับ บางส่วนก็แตกหัก โอเคครับอยากแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าใครมาที่ราชบุรี ตรงเขาวังตรงนี้ ก็ให้นึกถึงเขาวังที่เมืองเพชรนั่นนะครับ ลักษณะเดียวกันครับ เป็นวังเก่าของรัชกาลที่ห้าครับผม เก้าอี้เก่าครับ
ไก่ป่าไก่ป่า เนี่ยไก่ป่าเนี่ยไก่ป่า เนี่ยเป็นสายพันธุ์ไก่ป่า
เต็มนะไก่เต็ม
ไก่ป่าครับไก่ป่า
ดีนะไม่มีลิงครับที่นี่
ถ้ามีลิงนรกเลย
ตึกหลายตึกก็กำลังบูรณะครับ เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมครับ เป็นสำนักพุทธศาสนาของจังหวัดราชบุรีฮะ เพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย